สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ เร็วๆ นี้ครับ กิจกรรมใหม่นะครับ ของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผู้ใดมักแบบระทึกใจครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นกำลังก่อสร้างครับพี่น้องครับ นี่ <laughs> ลวดสลิงนี่ครับพี่น้องครับ นี่กำลังก่อสร้าง คือกิจกรรมอิหยังพี่น้องไปเบิ่งนะ นี่ มันจะเป็นสลิงครับ สลิงกำลังก่อสร้างมา เพิ่นกำลังก่อสร้างทางจังหวัดเนาะ นี่ ผู้ใดมักระทึกใจครับ พุ่นจากหอคอยครับ <laughs> โดดหอ พี่น้อง <laughs> ผู้ใดมักระทึกใจครับพี่น้องครับ เร็วๆ นี้ครับ ตัวนี้กำลังก่อสร้างเนาะครับ กำลังก่อสร้าง มันโดดจากหอคอยครับพี่น้องครับ หอคอยดิ พุ่นครับพี่น้อง เบิ่ง สังเกตเบิ่ง สลิงมันจะไปฮอดพุ่นนี่ครับ พุ่นครับ นี่เห็นบ่นี่ สลิงขึ้นไป หอโหวดครับพุ่น กิจกรรมใหม่ครับ ทางจังหวัดครับ ทางหอโหวด เบิ่งสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดมักกิจกรรมระทึกใจครับนี่ เริ่มแล้วครับ เริ่มก่อสร้างแล้วพี่น้องครับ เริ่มก่อสร้างแล้วนะครับ หอคอยบ่ต้องไปโดดอยู่ค่ายทหารครับ มันต่ำครับพี่น้องครับ นี่ มาโดดอยู่หอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง ส่วนสิได้โดดได้ตอนใดนะครับ ส่วนสิมากระโดดได้ตอนใดนะครับ หอคอยนี่นะครับ หอคอยจากโบสถ์ครับพุ่น ทั้งโบสถ์พุ่นแหละ แล้วกระโดด กระโดดลงมาครับ วีวีลงมาพี้แหละครับ วีวีลงมา <laughs> วีวีลงมา มาจอดอยู่พี้แหละครับ จอดอยู่ในกลางบึงเนาะครับ กลางบึงพลาญชัย กิจกรรมล่าสุดครับนี่ ก็ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวส่วนสิให้เขามาใช้บริการตอนใดก็พู้นละ สร้างแล้วเนาะครับพี่น้อง <laughs> หาเพื่อมักระทึกใจครับนี่ครับ กิจกรรมใหม่นะครับ ทางหอโหวดครับ โดดหอคอยครับ โดดจากหอโหวดนะครับ ลงมาข้างหลังนะครับ ลำลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ โชคดีโชคหมานครับ สวัสดีครับ